วันนี้เหมือนไม่มีอะไรทำเลย อ่ะพอดี ได้นี่มาใหม่ครีมกันแดด เราไม่มารีวิวภาษาจีนวันนี้รีวิวว่าครีมกันแดด กล่องสวยชอบ ส่วนตัวชอบสีดำซื้อเพราะแพ็กเกจหรือเปล่า อันนี้ นะคะ ก็ปกติเนี่ยซินใช้หลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบของโคเช่ของชิเชโร่ของจุดๆอ่าหลายๆหลายๆแบรนด์เราโชว์ให้เห็น ทีนี้ที่จะมารีวิวให้ดูก็คือหนึ่งมันเป็น สิ่งที่ชอบก็คือเวลาทาแล้วมันลื่นๆนะคะ มันเดี๋ยววางโทรศัพท์แป๊บนึงจะบีบเนื้อให้ดูนะคะ อ่า หลายคนบอกเคยขึ้นมาจอห์นสันไม่ใช่ ตั้งได้ไหมเนี่ยโทรศัพท์ โอเค เอาจอห์นสันออกก่อน อันนี้สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆใช้ดีมาก อ่าอันนี้ให้ดูเนื้อ เพราะว่าบางคนบอกว่าเนื้อเป็นยังไงใช่ป่ะ กับตัวหลายๆอ่าเปรียบแค่แบรนด์บางแบรนด์แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโจมตีเขาหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้ที่ซินใช้จะมีสองสีเห็นไหมคะ อ่าด้านนี้จะเป็นคองจู นี่มันตัวใหม่ตัวใหม่ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ปกติเอ่อตัวนี้จะค่อนข้างเหลวกว่า นะคะ ส่วนคองจูเนี่ยค่อนข้างเนื้อจะแน่นแล้วก็ละเอียด แต่ฉันชอบเวลาสัมผัสมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเกลี่ยง่าย แล้วคือเหมือน เนื้อครีมมันทำให้หน้าซินไม่มัน อ่ะหลายคนไม่เห็น อ่ะลองกันหน้าให้ก็ได้ เอาเอาด้านนี้สองข้างเนาะ อ่ะด้านนี้เป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ เห็นสภาพหน้าตอนไม่ใส่คอนแทคแล้วไม่แต่งหน้า อ่ะปาดทำเบาๆจริงๆมันต้องตบดีกว่านี้นะ แต่นี่เอาแบบเร็วๆ จะได้เสียเวลาเยอะ อ่ะเห็นไหม กับอีกข้างหนึ่งขอใช้คองจูแล้วกัน นี่ ก็คือไม่ต้องใช้เยอะด้วยอ่ะก็เลย เปลือง โอเค อ่ะหลายคนเห็นไม่ชัดยกขึ้นมาให้ดูหน้า อันนี้เฉพาะดูแค่ช่วงแก้มนะคะ ริ้วรอยช่างมันค่ะ <laughs> คือตรงนี้จะไม่มัน อืม อ่ะ ขอเก็บรายละเอียดนิดนึง โอเค เห็นไหม หลายคนบอกยังไม่เห็นอะไรเลยเกิดขึ้น มันจะชัดขึ้นเมื่อเวลาเราลงแป้ง อ่ะ อย่าเลย ทีนี้ซินใช้แป้งฝุ่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ อันนี้ไม่รีวิวแป้งฝุ่นนะ ขอนิดนึง อ่ะ แต่รีวิวให้ดูนิดนิดได้หน่อยพอเป็นพิธีทำตามคนอื่นเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เห็นเพื่อนๆรีวิวกันเยอะไงเราก็เลยบางทีแบบเจออะไรดีๆเราก็เลยแบบนิดนึงรีวิวให้อ่าให้ดูบ้าง เพราะบอกมีรุ่นน้องบางคนถามว่าแบบพี่ใช้อะไรไม่ใช่ใช้อะไรเพราะหน้าใสนะใช้อะไรหน้าเด็ก แอบแอบมีบ้างนิดนึงค่ะโอเค อืม อันนี้คือแค่แป้งนะคะซึ่งไม่ได้ลงรองพื้นนะ ความรู้สึกคือมันตรงนี้อาจจะต่างกันไม่มากแต่สิ่งอาจจะไปนิดนึง อ่ะ สองข้างของข้างสองข้างที่ทาแป้ง อ๋อไฟ อ่ะ ส่วนนี้คือมันจะเนียนๆกว่า อันนี้มันก็จะแบบเวลาทามันก็ มันก็โอเค อ่ะแต่ว่าสิ่งที่ชินชอบคังจูวันนี้ก็คือ จุดแรกเลยหน้าฝนใช่ปะ ฝั่งเนี้ยที่มีปัญหาเยอะที่สุดคือ เวลาที่โดนฝนอ่ะมันจะ จึ้งยึง เขาเรียกว่าอะไรล่ะเอ้ยมันเหนียวอ่ะมันมีน้ำอยู่ในหยดมาอ่ามันไม่ชื้น รู้ว่าต้องวิวให้ดูเตรียมฟุกซี่มาพร้อมอ่ะ แป๊บหนึ่ง เห็นปะลงทุนปะล่ะ อ่ะ น้ำเปียกน้ำ อ่ะแล้วก็ต้องเช็ดผู้หญิง ถูกไหม เป็นปกติ เอ่อ ทิชชู่พร้อม มีอะไรเตรียมพร้อมกันวิวมาก ปึ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ ข้างนี้แป้งหลุดมาหมดเลยอีกครีมกันแดดหมดเลย ไปดูข้างของของคองจู นี่ ตื่นแล้วแน่ ทุกคนแบบตื่นเพิ่งตื่นมาดูตื่นแล้วนะคะก็คองจูจะแบบอ๋อ แป้งไม่หลุด ถูกต้องเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกันน้ำอ่ะอันนี้ต้องแอบไปสืบกันน้ำหรือเปล่าเพราะแบบพอโดนน้ำฝนเมื่อกี้เช็ดแล้วเนี่ยไม่หลุดโอเคเลย อันนี้ข้างเดียวกัน แป้งหมดแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะวันนี้มาวิวตรงๆให้ดู โอเคแต่งหน้าไปเรียนละ เฮ้ยไม่ใช่สิไปสอนละโอเคบ๊ายบาย